เดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งถึง ถึงสามสิบนะ ให้คุณเซไปซ่อน สามสองหนึ่งเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ดูไดโนเสาร์ไว้คลิป
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
Sunset is in the hall,
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
and the beauty of it all
ยี่สิบสี่
นับถึงเท่าไหร่ กิวมันนับ
is when the sun
นานจัง
ยี่สิบหก
shining too.
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
To make those rainbows in my mind.
ยี่สิบเก้า สามสิบ ป่ะ
When I think of you sometimes, and I wanna spend some time with you.
คุณเซอร์ อยู่ไหน เอ้า โอ้
<laughs>
เดี๋ยวละ
Just the two of us.
เรือไดโนเสาร์เต็มเลย
We can make it if we try, just the two of us,
คุณซื้อ คนพบว่ามันเปิดเสียงได้ด้วยอ่ะ
อ่ะนี่คือ
just the two of us, just the two of us.
คุณซื้อโหดมาก
Building castle in the sky, just the two of us, you and I.
คุณซื้อเปิดเสียงให้ หน่อย
อืม
We took forever, no time for tears. Where's the world is all that breathes, and we don't know the fire's gone.
เหมา เลยเซอร์สามตัว
Good things might come and those who wait, but not for those who wait too late to make them fall in love. Just the two of us.
เอาพวกน้ำพอไหม
We can make it if we try.
สนใจสักโปร ไหมฮะ
Just the two of us.
เบียร์
Just the two of
ใช่
สรุปเราไม่จะเอาบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
us.
บุฟเฟ่สิ
Just the two of us.
บุฟเฟ่ต์แล้วจ้ะแกเรียบร้อยจ่ายเงินแล้ว
Building
ไม่ไม่มี
จะรอช้าอยู่
castle in the sky, just the two of us,
ไม่มี wristband ไม่มี street นะคะ ต้องมี wristband ด้วยฮะ
แล้วประเด็นคือได้แค่สี่ทุ่มนะ
you and I.
สามทุ่มครึ่งเถอะน่าจะมองจะได้ถึงสี่ทุ่มเพราะมองมากินช้า
สามทุ่มครึ่ง
เราควรจะต้องบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
แล้วก็มีในระบบสั่งไปละ
เราจะต้องบุฟเฟ่ต์เสีย
ไปไปเกาะออกออเดอร์ให้พี่ก่อนก็ได้
นี่เหรอพี่ปอยนี่เหรอ
อะไรก็ได้นี่
มันมีแบบหลายอย่างเลยใช่ไหม
เนี่ยค่ะเนี่ยตามพี่เลือกโปรพรีเมียมไหม
อ
กินได้ทุกอย่างเบียร์ทุกชนิด
ื ม
ใช่อ่ะอ่ะชิมชิมชิม
ก็ห้าหกชนิดอยู่นะ
ไม่หวานหวานเอาจริงๆมันเป็นผลไม้หวาน
อ๋อสองชั่วโมง
อืม แล้วเขาแถมให้เป็นสองชั่วโมงครึ่ง เพราะว่านี้ร้านปิดสี่ทุ่ม
อืมวันนี้ร้านปิดเร็ว
เราก็ไม่ใช่คอเบียร์ซะด้วยสิ
งั้นก็ลองกินเหล้า พี่ป๊อปพี่ป๊อปไปสับไปเอาเหล้าอยู่
The clouds are home and I
เออรอกินเหล้าดีกว่าเพราะว่า
the morning
อ๋อไม่ดื่มเลย
เพราะว่าปองกินน้อยจริงๆหลังๆไม่ได้กินเยอะ
And darling, when the morning comes,
ซื้อมาติดตู้เย็นไว้อยู่นี่
ขนาด
and I see the morning sun, I want to be the one with you,
ซื้อมาติดยังกระป๋องยาวกระป๋องเดียวยังกินไม่หมดเลยทุกวันนี้ healthy healthy
ดี
ขนาด healthy นะ
เน้น
นี่
เน้นเน้นแต่โปรตีน
just the two of us.
<laughs>
We can make it if we try, just the two of us,
บรรยากาศดี อะ
ดีนะ
เอออากาศดีนะ
just the two of us,
มีแบบมีดนตรีมีเปิด ด้วยหรือว่า
just the two of us.
ใกล้บ้านด้วย
Building down just the way of just the two of us,
ต้องเปิดนะถ้า เปิดมุมนี้ออกนี่จะแบบ happy มากเนาะปล่อยเนาะ
ใช่
you and I.
แต่ก็ไม่แน่นะ คือเนื่องจากมันมืดไงมันจะไม่เห็นวิวอะไรด้วยมันอาจจะไม่ได้บรรยากาศ
เดี๋ยวเราไปถ่ายจากด้านร้านสักรอบนึงก่อนนะเพื่อน โอ้โห ต้องบอกว่าถ่ายกลางคืนสวยมากนะครับ กล้องตัวนี้ มา อ่า The Generary Cafe Restaurant มา ค่ำคืนวันที่หนึ่งเราก็มาบุฟเฟ่เบียร์กันที่นี่นะครับทุกคน สองชั่วโมง เบาๆ กินกันให้เมาเต็มที่ไปเลยนะครับเพื่อนๆไปโอ้พาเดิน พาเข้าไปนะ
Let me sing I spend this life on Jupiter and Mars. But not the words, hold my hand.
ได้ได้
In other words,
Happy New Year นะครับ
สวัสดีครับพี่พี่นิวเยียครับ พี่พี่มากับใคร
โอ้ ยไงไงอ่าสักหน่อยสักหน่อย
darling, kiss me.
เซลฟี่สักหน่อย ให้กูเห่อกล้องใหม่หน่อยนะ
Fill my heart with song and let me sing
อ่า นี่
ส่งพี่โจดูครับ
forevermore.
Happy New Year พิธีครับ อัน นี้คือวิดีโอหรือ
You are all I
ว่า
เอาเก็บไว้ก่อน
long for, all I worship and adore.
อัดอัดไว้ก่อน คนหล่อมาเจอกันมันก็ต้องแบบ ต้องแบบวิ่งใส่เลนนิดนึงนะ
หล่อหล่อเอ
Not a words,
ออยาก อยากขึ้นหลักสี่แล้วหล่ออย่างพี่จริงๆทำยังไงเนี่ย
please be true.
เดี๋ยวพี่เปิดคอร์สสอน
เปิดคอร์สสอนใช่ไหม
คอร์ส ออนไลน์
In other words,
เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
นั่น
น้องน้องกระจายรุ่นน้องผม
I love you.
สวัสดีครับ Happy New Year ครับ
นี่ แฟนผมน้องไอซ์น้องอยู่นะมาบ่อยไหม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
พี่
มาเรื่อยๆไปหลาย อันนี้ก็พี่น้องเขามาหลังๆพี่กินเบียร์น้อยลงแล้ว
ใช่ไหม
เออ ก็เลยแบบว่า